ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยปล่อยไม่ใช่
แบก แบก
ไอ้เหี้ยแม่ง
กูวิ่งหนีวิ่งหนีมาฮิโตะเลย ไม่เหี้ยอะไรวะ
อ่ะ
โอ้
กลับไปเล่นเกมที่ถนัด
หยุดกระโดดเกาะหยุดจับกูล้อ
ปืน ปืน กูไม่โจมตีด้วยไอ้กูจับอย่างเดียว ปืน ปืน
มาดิปุ่น
อย่ากดตรงนี้กับกูแท้ปืน
กูไม่ปล่อยอ่ะดิกูไม่ปล่อย อ๋อ
ไอ้เด็กเหี้ย
ล้อแล้วปุ่นล้อด้านล่าง
เอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูยังรอดกูยังว่ายในลาวานะ
โอ้ โอ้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 
ไอ้เหี้ย
โอ้แล้วกูโดดลงไปเองเลย เฮ้ยเฮ้ยมันสูง
เฮ้ย แบ็คปิ๊ก
มึงคิดว่าหมาติดไฟไม่ได้เหรอคิวคิดว่าหมาติดไฟไม่ได้เหรอ อะไรเคี้ยคิดด้วย
เฮ้ย ต้องดีไงกัน หมัดฮุกหมัดฮุก เออ ที่ผ่านแล้ว
โอ้
ระวังเรื่องหมดตัวนะไอ้เหี้ย
กูระวังอยู่กูระวังอยู่กูระวังอยู่ กูระวังอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้คิวแม่ง มันไม่ยากป่ะ
กูโดนย่างตาม
เอา
คุณอยู่ อ๋อ
กูโซ้ยคอเลยเมื่อกี้
กูจะไม่ยก
ไม่ยก แค่นั้น
คิว
กูจะต่อย
จะต่อยเดียว
นี่ กูจะใช้ปลาท่ามญาติ หยุด
ไม่อยู่แต่ตัวกู
ไม่อยู่แต่ตัวกู
ไอ้เดี๋ยวมือกูมือกู
หรือกูได้เกียรติ
ปุ่นหนีปุ่นหนีหนีปุ่น
จะทำไป
หนีหนีหนีแล้วหนีมันจะจับหัวไป
พี่บุญเป็นไรไหมพี่เป็นไรไหมพี่
พี่
ปุ่นเอาหัวไปปุ่นกูด้วย ไม่ใช่ไปทางนั้นที ไม่ทางนั้นเลย
ไปกับกู
ไม่เชี่ยไม่คิวหรอกคิวโดนโล
เฮ้ยเยี่ยมือ
มึง ไม่ตัดกูเลยเลยมึงจะดึงอะไร
ไม่คิว คิว คิวที่รักน้อง
โอ้ มึงใช้คิวเป็นโล่ไอ้
โอ้ย ไอ้เหี้ยยกไอ้คิวขึ้น
แคนนบอล
ตกใจเลยเหี้ย
แคนนบอล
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 เชลบอก
กิ้งยังไงวะ
เว้ย
เว้ย
กิ้งยังไงวะไอ้เหี้ย
กดชิปแล้วกดไอ้เมาส์กลางไง
แคนน
แคนนบอล
เช็ดบัตรอะ
แคนนบอล
แคนนบอล
จัดฟอย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
ลงเองเลยคิวเดี๋ยวกูเอาเพื่อนตามไปให้
แล้ว
เชี่ย
ไม่เลิกตัดทีวิธี
เฮ้ย
คิว อ่า
อ้าวตายเลยเหรอ แล้วมันเสียงระฆังใครวะเฮ้ยคุณจับมือกันไว้อย่าล่วงลงไปคุณจับมือกันไว้จับมือกันไว้ กูช่วยมึงอยู่ จับมือกูเอาไว้คุณ จับดีดีดี
ไอ้เหี้ย
ช่างแม่งไอ้สัส
อ้า
กูได้เป็กปักกิ่งกินแล้ววันนี้
โอ้โหอยู่ไกลแก้ว ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
ปืนเอาไป
ปืนเอาไป
ปืนเอาไปพี่
ปืนเอาไปพี่
อ้า
กูต่อยกูโดนคิวเว้ยรอ
เฮ้ย
เอ้าทำไมหายไปอะ
ยื้อชีวิตเอาไว้
โอ้ยสัส
ยื้อชีวิตเอาไว้ปุน กูมาช่วยแล้วปุนยื้อชีวิตเอาไว้
โอ้โห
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 เอา
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เหี้ยต่อยคู่
อีคิวไอ้ทรยศ ไอ้น้องไม่รักพี่
มันก็ไม่ได้ทรยศนะมันไม่อยู่ฝั่งมึงแต่แรกนะไม่ใช่ เหลือเชื่อแม่งไม่ยอมตาย โอ้โอ้
This is the end.
ดี
อุ้ย
อุ้ย
ขึ้นหนักไอ้เหี้ย
ขึ้นหนักไอ้เหี้ย
มากินเนื้อพี่มาเมื่อกี้ไง
แล้วหมา
แล้วหมา
คนที่ไหนเนี่ย
คนที่ไหนเนี่ย
นครนายก
มันเป็นคนที่ไหนแล้วมันเป็นเป็ดไอ้
นครนายก
This is the end.
อี ดี
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
หลุดมือ
หลุดมือ
มึงโดน
อ้าว
ตึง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 
กูเพิ่งเคยเห็นฉลามพุ่งเหลา
ไอ้เหี้ยกระโดดพุ่งสูงกันหลบไอ้เหี้ย
อืม
อ๋อ อ้า
ตายเลยตายเลย
ไปเลยมึงไงเล่นเก่งเกินนี่
กูมีแก้วใต้อิสติงอ้า
เออ เออเอาหน้าอีโก้หน้าอีโก้
โอ้กูโดนแล้ววะ เอาไตโก้ทำไมไม่อะ
แง่เลย
ไม่เหยียบเข้าหลังกูจะไม่มีใครเข้าหลังกูได้นอกจากที่กูต้องเข้าหลังพวกมึงเท่านั้น
ขี้หมดขี้หมด ลืมกันลืมกัน
ได้เลยเอาไอ้เหี้ยไม่โดน
ไอ้เหี้ยที่รู้ด้วยช่วยกันไอ้พวกเลย คิว คิวเหี้ย
มันไม่จบแค่เราคิวกูจะกลับมาเสมอ ไอออ
เฮ้ย ช่วยอะไรไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย สวยดีสวยดี
ไอ้เหี้ยเข้าหลังกู
ว้าว
ยอมเปียวยูยอม
ว้าว
ไอ้คิวมึงไม่อยากได้ลูกครึ่งฉลามเป็ดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันอัดหลังกู
ไปไป
ทำไมมันเตะโดนเนี่ยทำไมกูไม่โดนวะ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย backflip
กลับมา กูจะกลับมาเสมอ อ้าว
เอ้าเกิดเหี้ยอะไรขึ้นกับกู
อืมอืม
กูหมดอายุไข
เอาเอา
เฮ้ยเหี้ยลูกหลง
โอ้อัดท้องกูเลย
ไปไป
เฮ้ย
ไอ้ อ้า
เออ
ระเบิดกูแม่งได้ผลดีว่ะ คุณเมื่อกี้ไม่ได้ตายเพราะคิวเลยตายเพราะกูเลย
ไอ้เมื่อกี้ถ้าช็อตสุดท้ายไอ้กิวไม่งต่อยยัดท้องกูไอ้
มึงไม่เห็นระเบิดจริงเหรอเมื่อกี้
พ่อไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คิว
เอาไงนี่เอาไงนี่
วายไม่โดนกู
ไอ้เหี้ยไม่เข้าหลังกู
เฮ้ยนั่นมันเวียเคิล
เอามาดิเอามาดิ
รถกูรถกูรถกู อ้าวคุณไปไหนวะ
อุ้ยลื่นช่วยตัวเองช่วยตัวเอง
เงินมึงก็ลื่นเต้าหยีไม่โดน
เจอ
วู้ฮู้
เดี๋ยวมา พี่ปุ่นเอาลื่น
อุ้ยเกือบ
พี่ปุ่นอย่าไปยุ่งกับมัน
อู้อู้ ไอ้เหี้ยตามกูอ้าว
อย่ายุ่งกับระเบิดไอ้เหี้ยห้ามเล่นระเบิดเข้าใจไหมมึงไม่ใช่คลี
อุ้ยเป็นจริงๆเลยไอ้เหี้ย
มึงไม่ใช่คลีอย่ายุ่งกับระเบิดกูจ่อ
เอาเลิกแบบไปแล้วพี่ พี่ปุ่น พี่ปุ่น
กูต้องไปกับกูกูต้องไปกับกูกูต้องไปกับกู
อุ้ยไปไป
ต้องไป
เฮ้ยอะไรแหละเฮ้ยอะไรแหละเมื่อกี้ตอบแชทอยู่
กอดเองกูทำอะไร ไอ้เหี้ยเออเราไปอย่ายุ่งกับกู
อุ้ยโดนหลบ
อ๋อ
อุ้ยเปลือกกล้วย เฮ้ยฝุ่นอย่าปาระเบิดเล่นไม่ดีไม่ดี ไม่ดีฝุ่นไม่ดี โอ้
เออ
อ้าว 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 อ้าวเกิดอะไรขึ้น
กูต่อยไอคิวแต่กูไม่มีที่จับกูเลยล่วงตามมันไปด้วย
ผมว่าเราต้องรุมพี่ปืนเลยจริง
กูยังไม่เคยชนะเลยคิว
งั้นรุมพี่ฝุ่นแล้วพี่ฝุ่นชนะสองรอบแล้ว
อยู่กับกูอยู่กับกู
เฮ้ยพี่ฝุ่นไม่ใช่ยาแล้วหุ่น
สู้กันไปเลยฝุ่นกูเป็นกำลังใจให้กูหาทางออกตรงนี้จะไม่ได้เลย
เฮ้ยกูติดแทน กูด้วย
กูอยู่เว้ย กูชนะมาเยอะแล้ว
พูดมัน
มึงอยู่แท้หรอดีเหี้ยมึง
กูไม่ได้แพ้แล้วกูจะเอารถไปขับปล่อยหัวกูปล่อยหัว
โอ้ยเหี้ย
ขอบคุณคิว
โอเคพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมช่วยพี่เสมอ
ไอ้พวกเหี้ย
โอ้
ช่วยเสมอ
แล้วแม่งเอาระเบิดมาด้วยพูด
คุณ This is the
อ๋อ ผมลงเอาไว้แล้ว
ฮ่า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  กูอยู่บนจุดสูงสุดเว้ย
เอองั้นไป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 จะสุดตัวเลย
เฮ้ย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 เกือบต่ำสุดเมื่อกี้
ใครส่งรถมาดิเฮียแค่กูวิ่งปกติกูก็จะไม่รอดอยู่เลยสัส
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
เอา
เหี้ย
คุณนี่มึงไม่ได้ชนะด้วยตัวเองเลยเนี่ย
นี่กูไม่ได้
ใช่
ด้วย
เพราะฉะนั้นแล้ว กูหิว
มึงจะจับกูทำไมเนี่ยอย่าห้ามกู
โอ้
โอ้ เอ้า ชิว อ้าว จับมือไปด้วยคิว จับมือไปด้วย
เออเออเออ
เปลือกกล้วยอันเดียวทำมึงคันโยกไม่ได้ครับคุณ โอ้
เฮ้ย
อ้าว
ใครเขาร่วม
ใช่เหรอเดี๋ยวผมเข้าร่วมด้วย
มันเข้าได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้กูเห็น
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้
คุณ มึงเป็นเป็ดไม่ใช่สไปเดอร์แมนนี้ มึงรักมันเหรอ
กูล็อกห้องละกูล็อกห้องละเอ้า
โอ้
โอ้ย
โห
มึงจะชักเกินไปคิว
อะไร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 ของคุณอะไรของคุณครับ
โอ้ย
ไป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 
บัตร บัตรโปไอ้โป โอ้ยปืน
โอ้เอ้า ไอ้ฝุ่นมึงยังไม่ตายกันเนี่ย สู้ๆแล้วกัน
ตายจริงอะ
เอาไงคิวเอาดิ เอาดิ เอาดิ ไอ้เฮียไม่เปลี่ยนอัน มึงเอาดิ
ไม่เอาละกูไม่เอาละ กูไม่เอา
เทคนิคอันเพียวพาว
กูไม่เอาแล้วกูไปดีกว่า
เทคนิคอันเพียวพาว ของกู
เฮ้ย
นั่นแหละ
ไอ้บุญ
จะจับมือกู
ไอ้เฮียฟาดเลย
เอ้าเอ้า
โดนระเบิดไง
ทำไมกูโดนคนเดียวกูโดนคนเดียว
คุณ เรา ร่วมด้วยช่วยกันอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันนะคุณ เอาคิดไปไหนวะ
มันตายแล้ว
คุณมึงหยุดดาวกระจกดิ คุณปิดทำไม
หมดแล้วไง
ปิดหักก็
หมดแล้วไง
พี่รู้ป่ะผมยังไม่ตายผมเพิ่งตายเมื่อกี้
พี่รู้ว่า ผมจะไม่ตายเมื่อกี้
เอา วากันดาเวล
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันผ่านแล้ว
เด็กแล้ววะ
เด็กแล้ววะ
มันต่อยกันอยู่ไหนเนี่ย
ต่อยกันอยู่ไหนกัน
คิวพี่ไม่ได้ต่อยพี่ยื้อไว้พี่เกาะพื้นข้างล่างไว้เมื่อกี้ให้ฝุ่นมันลงไปก่อน
ยื้อไว้
ไม่คุณบอกว่า
โอ้ยปืนเนี่ยก็เยอะไปแล้ววะ
โอ้ยตื่นแล้ว เยอะไป
มึงจะทำอะไรมึงจะยิงกูเหรอ กูยิงมึงก่อนเลยนะ
โอ้ยปืนนี่ชักจะเยอะเกินไปละ
โอ้ยปืน เยอะไปแล้ว
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
ทิ้งแม่ง
ไม่
เอาฝุ่นไปไหนอะ ทำไมมึงรีบตายกันอย่างวะ ดูกูฝุ่นดูกูเป็นตัวอย่าง กัปตันอเมริกาดึงเฮลิคอปเตอร์ กูไม่รอดแล้วฝุ่นลาก่อน
รู้ป่ะปืนกูเพิ่งตาย
แล้วมึงโดนลมพัดอะ
เออ
อุ้ยอุ้ยเจียว
เจนี่ไม่มีระบบแพรวพราว
จ้องหน้าอยู่จ้องหน้า คันโยกอันไหนที่มันพังนะ
ไอ้ขี้
อันนี้แหละอันนี้แหละ
อันนี้แหละ
อ๋อ ว้า
ไอ้คิวมึงชักจะเหิมเกินกันไปละ
มึงพูดเหมือนมึงแข็งแกร่งกว่ามันไอ้เหี้ยแม่งมึงตายก่อนอีก
คิว กูมีก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
ู ว่า
อะไร
ไปไป
ไปไป
นี่ปืนอะไร
ไม่เป็นอะไร
เขาเรียกว่าเทคนิคพิเศษ วิชาลับตระกูลมือบอล
ตระกูลบอลมิว
ฟุตบอลมิว
คุณกูเชื่อว่าคนไทยบินได้เว้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
กูเชื่อว่าคนไทยบินได้เว้ย เป็นไงหมาปอมสุดโหด ข้างในมีอะไรวะ
มีอะไรอะ เอา เอา เอาเอา เดี๋ยวไม่เท่าเทียมเลยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
เอาสามโอ้
โอ้โห ความเท่าเทียมมึงหายไปไหนหมดวะเมื่อกี้ยังมีอยู่เลย
เออเออ เยี่ยมีฟันสองซี่อะไรพวกนี้
เอ้ยมันไม่ร่วง โอ้
ขอร้องคิวหยุด ไอ้ปืนกูช่วยมึงเอง
ขอบคุณมากพี่ชายขยะติดหน้ากระจกอย่าลืมปัดนะฝุ่นฝุ่นไม่ฝุ่น
โอ้ลาก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ปิวด้วย
อ้าวอ้าว
ทำกรรมได้กรรมไอ้เหี้ย
เออไม่ตายกันวะ
เพราะว่ามึงแข็งแกร่งเกินไปไง
เออ
เอาเอา
เอ้า
เอา
ไอ้ ลุ้นอ้าว
กูล่วงก่อนนี้
เรื่องก่อนกู
ไอ้เหี้ยกูขึ้นเองได้ไม่ต้องช่วยกู
ปืนมึงเอาสองคนเลยเออ
กูเข้าใจว่ากูมีรูเดียวแต่ข้างบนข้างล่างก็ได้เลยไอ้เหี้ยไม่จำเป็นต้องยัดทีเดียว
ก่อนอยู่นี่ก่อน ก่อนอยู่นี่ก่อน ไอ้คนเนี้ย
ฝุ่นมานี่ฝุ่นมานี่ฝุ่น
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวใครตัวมันนะฝุ่น
ไอ้เหี้ยกูจะเข้าห้องน้ำไอ้ปืน
ตัวใครตัวมันนะ ฝุ่นจับกันไว้
แป๊บเดียวขอเข้าห้องน้ำก่อนไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะดิ้นทำไม มึงจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
เฮ้ย
จะเอาเหรอ เอา ไอ้ฟู
กูอยู่ตรงกลางเลย
เฮ้ยยังไม่ตายเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว ไปจับถูกอันไหม ลาก่อนพี่ปืน เฮ้ยเฮ้ย
กูไม่จบง่ายๆหรอก กูจะเข้ากระบาลเลย
พูดคานเลยเหรอ
อ๋อ กูจะจับมึงไว้คิว
<laughs> เอ้า
โอ้
เออ ไปหนึ่งผมเดี๋ยวผมเอาของ
มึงชักจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว
อ่ะ เฮ้ยมันดิ้นได้วะ
เฮ้ยมันดิ้นได้วะ
เฮ้ยไอ้ชี้นี่
เฮ้ย
<laughs> จิตวิญญาณมันยังสู้อยู่
กูไม่ยอมตายหรอก
ไม่ยอมตายหรอก
อ๋อเต็มหัวกูเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชี้นี่
ไอ้เหี้ยกูพามึงหนีอยู่ไอ้
เอ้า เอ้าตัวแตกไปเลย
อ๋อมันเป็นบท เอาไอ้เหี้ยมงเอง
<laughs> บอกเองตายเอง หุ่นขี้นานนัง
ที่นะ
เฮ้ย เปลี่ยนปืนอ่ะเปลี่ยนปืน
มาโอ้ คิดว่ากูจะตายง่ายขนาดนั้นเลยคิว
<laughs> เดี๋ยวได้รู้กันอะ
เดี๋ยวได้รู้กัน
ผมอะแข็งแกร่ง แข็งแกร่ง ยุ่งยุ่งยุ่ง โอ้มีติด
อุ้ย อุ้ยอือ
ปืน
อุ้ยเฉียดตูด
ไอ้เหี้ยกูโดนได้ออกจากเกมเลย
มึงยิงแค่นี้มึงยังยิงไม่โดนเลย
เอ้ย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  เอา
ไอ้เหี้ยไม่ผลักกู
อ๋อ เรียกปลาให้กูกินให้กูกิน
เหลืองอ่ะเหลืองเยอะไปแล้วเหลือเยอะไปแล้ววันนี้
มันก็ไอแดงก็เยอะไอ้เหี้ย
เอาแดงก็เยอะเอาแดงก่อนเอาแดงก่อนอ้า
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวอ้าว
อื้อโยนกูอย่างงี้ปืน
จิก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 ใครกลับมาวะ มันไม่จบกันแล้วคิว
เรียกฝากไว้ก่อนเถอะ แกล็อกเก็ตเลยแกล็อกเก็ตกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มันไม่จบแค่เราพี่บอกแล้ว ฝุ่นมันมีน้ำยาเดอะแฟตนะเว้ย เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยโคตรเท่เหี้ยมันลากระเบิดไปเต็มอินเลยสัส
เฮ้ย
เอาไอ้ควายเอา
เอ๊ะกูปาระเบิดไม่ไปติดตัวตัวเอง
โดนระเบิดตัวเองตาย พยายามได้ดีนะคิว
โยนโยนโยนไอ้แขนเป็นอะไรเนี่ยเอาเป็นอะไรเนี่ยเอากูขัดคอขัดหลัง
นี่ ไม่สามารถยก